ครับเรามาแงะเห็ดกันนะครับค่อยๆนะครับ แล้วก็สอยฐานมัน ลงทีละต้น ทีละต้นครับ นะครับนี่บรรยากาศนะครับเราจะขึ้นไปหาเห็ดนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ จะหากันจนเจอ ดอกเดียว เอ้ย สวยมากเลยครับวันนี้จริงๆอึ๊บ อึ๊บ โอ้โห สวย นี่เราจะไม่เด็ดมันนะครับช่อใหญ่ๆเลยครับ เราจะไว้เป็น พันธุ์มันต่อในปีข้างหน้า ใหญ่มากครับ ให้ดูว่าใหญ่แค่ไหนครับ นี่ครับ เข้ากำมือครับ โห ครับอีกการแงะเห็ดนี่แหละ หนึ่งครับ สอง สามนะครับ ค่อยเก็บนะครับเบาๆก็ใส่ตะกร้าไว้ นี่ครับ ตรงเห็ดเลยนะครับเนี่ย นี่ตะกร้าผ้านะครับ เต็มแล้ว ค่อยวางไป จะล้นแล้วนะครับ ยอดมาก ไข่เห็ดครับไข่เห็ด นะครับ คือกันเป็นกลุ่มนะครับ สอง ครับ สวัสดีครับระหว่างทางกลับบ้านก็มีเรื่อยๆนะครับเห็ดเราเจอเรื่อยๆให้ดูว่ามันมี ไข่ห่านนะครับ นี่คือไข่เห็ดนะครับ สามลูกครับเต็มกำมือครับอันนี้คือ นี่ครับจะกลับบ้านแล้วนะครับเนี่ย นี่เจอเรื่อยๆครับเห็ดเห็นไหม เห็ดนะครับเห็ดนี้เห็ดไข่เหลืองนะครับ เหลืองครับสวยๆครับ นี่เป็นเนื้อนะครับ นี่ครับ เยอะมากครับจีปีนี้ยอม